ร้านที่ลุงจะพามาวันนี้คือร้านขายลาบแต่เป็นลาบแบบคนจีนนะเป็นร้านชื่อร้านลาบประตูน้ำแล้วมันจะเป็นลาบจีนแบบไหนเข้าไปดูกัน เปิดตรงนี้ทั้งหมดกี่ปีแล้ว
ประมาณปี 2506 พ่อผมเขาจะเป็นแผงลอยอยู่หน้าปากซอยก่อนเปิดป้ายร้านลาบประมาณปี
เป็นแผงลอยอยู่หน้า
2512 ปีครับ
60 ปีโดยประมาณร้านอีสานสมัยนั้นจะไม่มีคำว่าอยู่ในตึกแถวเป็นเพิงหมาแหงนเท่านั้นถือว่าเป็นร้านรุ่นแรกๆที่ขายอาหารอีสานแล้วมาอยู่ในตึกแบบนี้งั้นเฮียเดี๋ยวขอเป็นลาบหมูหนึ่งต้มเครื่องในหนึ่งลาบเนื้อไปอีกหนึ่ง
ครับ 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 เราจะเอาใส่กระชอนอย่างเงี้ยครับเหมือนกับที่ลวกก๋วยเตี๋ยวมันจะแตกต่างกันตรงนี้ครับ
แล้วลาบเฮียเนี่ยยังสูตรเดิมอยู่ไหม
สูตรเดิมทำเหมือนกับพ่อทุกอย่างครับ
แล้วเรามาดูตำนานขวดคู่ที่ลุงชอบบ่อยๆนี่เลยครับอันนี้คือมะนาวสดน้ำปลามันเป็นไปมายังไง
ครับ น้ำปลา ก็พ่อเขาก็จะใช้วิธีนี้มาอาศัยแบบว่าเขย่านับทีเอาการออกมาน้ำปลามะนาวมันก็จะพอๆกันครับใช่
เข้ากัน นี่ไงลาบหมูอร่อยกันแบบง่ายๆสไตล์จีนนะฮะตอนนี้ลุงสั่งมาแล้วครับลาบหมูลาบเนื้อแล้วก็ต้มเครื่องในที่ร้านเขาจะขายอยู่ตอนนี้เป็นหลักแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกับต้มยำแต่ลุงก็สั่งแค่นี้ซึ่งเป็น original ของเขาดั้งเดิมโอ้อันนี้เป็นลาบหมูแบบสไตล์จีนนะฮะเนี่ย หอมข้าวคั่วหอมพริกหอมมะนาวน้ำปลาเป็นลาบที่กินแล้วนัวกลมกล่อมเดี๋ยวลองดูอันนี้ลาบเนื้อเขาก็มีกระด้ง รสชาติเผ็ดน้อยๆเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆสองอย่างเหมือนกันต้มเครื่องในเนื้อ เครื่องในก็ชัดเจนคือมันมีความเปรี้ยวกลมกล่อมมันเป็นกลิ่นอายที่มันมีความผสมของอีสานด้วยแล้วก็มีของคนจีนนุ่มนวลกลมกล่อมเป็นสูตรดั้งเดิมของร้านนี้นะฮะลาบสไตล์จีนวันนี้ลุงก็แค่พากลับมาดูร้านเก่าๆบรรยากาศเก่าๆที่ยังหลงเหลืออยู่ในประตูน้ำเวลานี้ครับ